บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการ และก็ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในกลุ่มผู้พิการนะคะ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะ ที่สำคัญรับสูงสุดถึง 1,000 บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ โอนเข้าบัญชีวันไหน คุณสมบัติในการรับสิทธิ์เป็นแบบไหนนะคะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของผู้สูงอายุทุกๆท่านนะคะ วันนี้ในส่วนของตารางการจ่ายเงินเปิดปฏิทินจากทางกระทรวงการคลังค่ะ การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยคนชรานะคะ เป็นหนึ่งในสวัสดิการของทางภาครัฐ ที่ช่วยเหลือผู้ที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ เพื่อแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ วันนี้ปฏิทินการจ่ายเงินแจ้งออกมาแล้วนะคะ ในส่วนของผู้สูงอายุยังคงจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติค่ะ และในส่วนของก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการว่าจะให้เพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หรือว่าเพิ่มเงินผู้สูงอายุขึ้นไป แต่ตอนนี้เป็นแค่ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะคะ ยังคงไม่นำเข้าครม.เพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุต้องรอติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีการนำเข้าครม.ค่ะ ซึ่งล่าสุดกรมบัญชีกลางยังคงจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้เหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือการจ่ายแบบขั้นบันได ซึ่งวันที่ 10 ของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตรงกับวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชม การจ่ายเงินผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะ ก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนั้นนะคะคุณผู้ชมมีการโอนเข้าสมุดบัญชีเงินฝากสำหรับผู้ที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคารค่ะ และวงเงินตรงนี้นะคะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุอีกหนึ่งรายการก็จะเป็นการจ่ายเงินให้กับเบี้ยผู้พิการนะคะ เบี้ยผู้พิการเนี่ยค่ะก็จะจ่ายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ด้วยเช่นกัน โดยจะแบ่งผู้พิการออกเป็น 2 กลุ่มก็คือถ้าหากอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาทค่ะ แต่ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเพิ่มอีก 200 บาทนะคะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินให้กับผู้พิการกลุ่มนี้จะโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ